จอห์น โมเสส บราวนิงเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เป็นนักออกแบบอาวุธชาวอเมริกาที่มีการพัฒนาอาวุธปืนทางด้านทหารและพลเรือนหลายชนิด ซึ่งในปัจจุบันอาวุธดังกล่าวนั้นยังถูกใช้งานมากมายอยู่ทั่วโลก เขาได้มีการออกแบบอาวุธครั้งแรกเมื่ออายุประมาณ สิบสาม ปีในร้านขายปืนของพ่อ และได้รับรางวัลสิทธิบัตรอาวุธปืนกระบอกแรกของเขา เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อมีอายุ ยี่สิบสี่ ปี เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักออกแบบอาวุธปืนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด และเป็นผู้บุกเบิกการพัฒนาอาวุธปืนอัตโนมัติและกึ่งอัตโนมัติที่ทันสมัย การออกแบบของบราวนิงนั้นมีอิทธิพลต่อการออกแบบของอาวุธปืนเกือบทุกประเภท เขาได้คิดค้นการปรับปรุงส่วนที่สำคัญสำหรับปืนไรเฟิลและปืนลูกซองที่สามารถยิงได้แบบนัดเดียว โดยใช้คานเหวี่ยงและการปั๊ม และเขาได้มีการพัฒนาปืนพกแบบอัตโนมัติที่มีความสามารถและความกระทัดรัด โดยมีการออกแบบระบบลูกเลื่อนค่อมรังเพลิง ซึ่งเรียกว่าการสไลด์ปืนพก และเป็นการออกแบบระบบลูกเลื่อนค่อมรังเพลิงในปืนกึ่งอัตโนมัติทุกประเภท เช่นเดียวกับอาวุธปืนแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่ทันสมัยหลายกระบอก เขามีการพัฒนาปืนที่มีการอัดบรรจุด้วยแก๊สขึ้นเป็นครั้งแรก โดยปืนกลโคลสบราวนิงโมเดล หนึ่งแปดเก้าห้า เป็นระบบที่เหนือชั้นกว่าการสะท้อนถอยหลังกลับของระบบกลไก เพื่อเป็นมาตรฐานสำหรับการออกแบบอาวุธปืนที่บรรจุด้วยที่บรรจุด้วยตัวเองที่มีอำนาจการยิงสูงที่สุดในโลก เขายังได้มีส่วนสำคัญในการพัฒนาปืนใหญ่แบบอัตโนมัติ การออกแบบที่ประสบความสำเร็จและได้รับความนิยมมากของบราวนิงก็คือปืนพกแบบ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ปืนกล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ปืนกล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า และปืนกลหนัก เอ็ม ทู ปืนไรเฟิลแบบอัตโนมัติบราวนิงและบราวนิงออโต้ห้า รวมทั้งปืนลูกซองแบบกึ่งอัตโนมัติรุ่นแรก อาวุธปืนบางส่วนในปัจจุบันยังคงผลิตอยู่ และมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับปรุงรายละเอียดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โดยบราวนิงเป็นผู้ที่รับใบอนุญาตปืนกลของเขานั้นถูกผลิตมากที่สุดในโลก